ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง กระดองของบรรพชิต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับมรรควิธีที่ง่ายหน้า 29 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 18 หน้าที่ 222 ข้อที่ 320 ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแต่ก่อน เต่าตัวหนึ่งเที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ก็เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็นเช่นเดียวกัน เต่าตัวนี้ ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกซึ่งเที่ยวหากินแต่ไกล ครั้นแล้ว จึงหดอวัยวะทั้งหลาย มีศีรษะเป็นที่ห้า เข้าในกระดองของตนเสีย เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ แม้สุนัขจิ้งจอก ก็ได้เห็นเต่าตัวที่เที่ยวหากินนั้น มาแต่ไกลเหมือนกัน ครั้นแล้วจึงเดินตรงเข้าไปที่เต่า คอยช่องอยู่ว่า เมื่อไรหนอ เต่าจักโผล่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา ในบรรดาอวัยวะทั้งหลาย มีศีรษะเป็นที่ห้าแล้วจักกัดอวัยวะส่วนนั้นคล้าเอาออกมากินเสีย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายตลอดเวลาที่เต่าไม่โผล่อวัยวะออกมา สุนัขจิ้งจอกก็ไม่ได้โอกาส ต้องหลีกไปเอง ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น มารผู้ใจบาปก็คอยช่องต่อพวกเธอทั้งหลายติดต่อไม่ขาดระยะอยู่เหมือนกันว่า ถ้าอย่างไร เราคงได้ช่องไม่ทางตาก็ทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้น หรือทางกายหรือทางใจดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่เถิด ได้เห็นรูปด้วยตาได้ฟังเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่นด้วยจมูกได้ลิ้มรสด้วยลิ้นได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายหรือได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว จงอย่าได้ถือเอาโดยลักษณะ ที่เป็นการรวบถือทั้งหมด อย่าได้ถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการแยกถือเป็นส่วนๆเลย สิ่งที่เป็นบาปอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคลผู้ไม่สำรวมตาหูจมูก ลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ พวกเธอทั้งหลายจงปฏิบัติ เพื่อการปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ พวกเธอทั้งหลายจงรักษาและถึงความสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจเถิด ภิกขุทั้งหลายในการใดพวกเธอทั้งหลายจักเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ ในการนั้น มารผู้ใจบาป จักไม่ได้ช่องแม้จากพวกเธอทั้งหลายและจักต้องหลีกไปเองเหมือนสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ช่องจากเต่า ก็หลีกไปเองฉะนั้น เต่า หดอวัยวะไว้ในกระดองฉันใด ภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองฉันนั้น เป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิ ไม่อิงอาศัยได้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่กล่าวร้ายต่อใครทั้งหมด เป็นผู้ดับสนิทแล้วดังนี้